สวัสดีครับพบกับสุรกาวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ก็เริ่มเวทียุโรปมิดฟิลด์ทีมชาติไทยนะครับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีนักเตะไทยสร้างชื่อที่ยุโรปนะครับ จนพิวัฒน์สุพรรณเภสัชมิดฟิลด์ทีมชาติไทยได้รับตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมของลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ในการลงเล่นกับเอสโตริสปารายาบีโดยคว้ารองแชมป์ลีก ดิวิชั่นสามของโปรตุเกสในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าจริงๆนะฮะสำหรับชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชถือว่าเป็นกองกลางที่มีการตัดเกมที่เด็ดขาดดุดันวิ่งไม่มีหมด และที่สำคัญคือแข้งแห่งอนาคตของทีมชาติไทยด้วยนะครับก็คว้ารางวัลนะครับนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีไปครอบครองนะฮะ เปิดโฉมท็อปสิบเอเชียที่ใช้งบเสริมทัพสูงที่สุดณตอนนี้ บี จี ปทุมอันดับไหนไปชม สุดทึ่งทีมสโมสรไทยทุ่มงบเสริมทัพระดับท็อปเอเชียมีการเปิดเผยการเสริมทัพของทีมยักษ์ใหญ่จากประเทศไทยสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดมีการเสริมทัพสูงที่สุดตอนนี้เป็นอันดับที่สามของเอเชียเลยทีเดียวมีมูลค่าการเสริมทัพสูงถึง หกสิบห้าจุดสี่เจ็ด ล้านบาทโดยเป็นรองเพียงแค่อัลไอซ์นะครับทีมยักษ์ใหญ่จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่รั้งอันดับที่หนึ่งของเอเชียที่มูลค่า หนึ่งร้อยสิบสองจุดสองสาม ล้านบาท ตามมาด้วยอันดับที่สองนะครับดามัก เอฟ ซี จากซาอุดิอาระเบียที่มีมูลค่าการเสริมทัพอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท โดยสรุป สิบ อันดับแรกเอเชียสโมสรที่มีมูลค่าการเสริมทัพมากที่สุดในตอนนี้ อันดับที่หนึ่ง อันไอซ์จากสโมสร อันดับที่หนึ่ง อันไอซ์จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสองสาม ล้านบาท อันดับที่สอง ดามัก เอฟ ซี ซาอุดิอาระเบีย แปดสิบเก้าจุดเจ็ดแปด ล้านบาท อันดับที่สาม บี จี ปทุมจากประเทศไทย หกสิบห้าจุดสี่เจ็ด ล้านบาท อันดับที่สี่ อัลวาครานส์จากกาตาร์ ห้าสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท อันดับที่ห้า อุรวะเรดไดมอนด์จากญี่ปุ่น สี่สิบแปดจุดหกสาม ล้านบาท อันดับที่หก ไลออนซิตี้เซเลอร์จากสิงคโปร์ สี่สิบแปดจุดหก ล้านบาท อันดับที่เจ็ด ซึมิสุเอสพัทจากญี่ปุ่น สี่สิบหกจุดเจ็ดหก ล้านบาท อันดับที่แปด อุนซันอุนไดของเกาหลีใต้ สี่สิบสี่จุดแปดเก้า ล้านบาท อันดับที่เก้า เวสเซลโกเบจากญี่ปุ่น สามสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท และอันดับที่สิบ อัลฟาเดจากซาอุดิอาระเบียที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาทนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับใช้เงินเสริมทัพอยู่ที่อันดับที่สามนะฮะในสโมสรทวีปเอเชียนะครับ โดยใช้เงินไปทั้งสิ้น หกสิบห้าจุดสี่เจ็ด ล้านบาท ดาวรุกทีมชาติไทยประเดิมกันแรกที่ยุโรปบทสรุปกอร์โดบาพบกับอันเตการา ประเดิมนัดแรกฟอร์มเจ๋งเลยทีเดียวนะครับสำหรับโมฮัมหมัดอุสมานมูซาลงสนามนัดแรกให้กับสโมสรกอร์โดบาซึ่งพบกับสโมสรอันเตการา เกมปรีซีซั่นอุ่นเครื่องนะครับก่อนออกสตาร์ทเปิดฤดูกาลฟุตซอลลีกสเปนผลปรากฏว่าโมฮัมหมัดอุสมามูซา นักเตะฟุตซอลทีมชาติไทยของเราช่วยต้นสกัดกอร์โดบาเอาชนะ อันเตการาไปได้สามประตูต่อหนึ่งโดยสำหรับการย้ายสู่ลีกสูงสุดของประเทศสเปนในครั้งนี้ของมูฮัมหมัดอุสมานมูซากองหน้าทีมชาติไทยเป็นการย้ายทีมด้วยสัญญายืมตัวเป็นระยะเวลาสองปีเต็มจากสโมสรแบล็คเพร์ลยูไนเต็ด โฟกัสเกมลีกต่อ ดิโก้โฟกัสหลังบีจีพ่ายอุระเรดไดมอนด์จอดป้ายเพียงแค่รอบแปดดิโก้ลุยซานโตนกับหัวหอกตัวเก่าของเดอะรับบิทออกมาโพสต์หลังทีมจอดป้ายเพียงแค่รอบแปดทีมในศึก เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสอง พร้อมขอขอบคุณทุกๆคนและเตรียมโฟกัสกับการในล่าแชมป์ไทยลีกความเคลื่อนไหวหลังจบเกมในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบแปดทีมสุดท้ายเกมที่ตัวแทนจากประเทศไทยอย่าง บี จี ปทุมต้องพ่ายให้กับอุระเรดไดมอนด์ สี่ศูนย์ หยุดเส้นทางประวัติศาสตร์เอาไว้เพียงรอบแปดทีมสุดท้ายซึ่งล่าสุดนะครับดาวยิงตัวเก่าอย่างติโก้หลุยส์ซันโตก็ได้ออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวหลังจบเกม โดยดาวยิงชาวบราซิเลียนในวัย สามสิบห้า ปีของเดอะรับบิทก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวหลังเกม เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสอง รอบแปดทีมสุดท้ายไว้ว่า เราได้สิ้นสุดการเดินทางของเราบนเวที เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ขอขอบคุณแฟนบอลสำหรับทุกๆคนสำหรับการสนับสนุนหลังจากนี้ทีมจะโฟกัสเต็มที่กับการลุยศึกไทยลีกลุยเลย บี จี สำหรับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับมีโปรแกรมลงสนามอีกครั้งในศึกลีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ด้วยการพบกับชลบุรี เอฟ ซี ในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ที่สนามชลบุรีสเตเดียมโดยถ่ายทอดสดนะครับทาง เอ ไอ เอส Play บิ๊กอ๊อดทำใจบุรีรัมย์ไม่ปล่อยแข้งยันระบบทีมชาติดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับสมาคมฟุตบอล สืบเนื่องมาจากกรณีที่บิ๊กเนเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกมาประกาศว่าได้แจ้งประมุขฟุตบอลไทยไปแล้วว่าต่อจากนี้บุรีรัมย์จะไม่ส่งผู้เล่นที่มีอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีไปเข้าร่วมแคมป์ทีมชาติไทยอีกแล้วหลังพอปล่อยไปแล้วนักเตะเยาวชนเหล่านี้ไปร่วมทีมชาติพอกลับมาเข้าแคมป์บุรีรัมย์ก็ตรวจพบบุหรี่ไฟฟ้าเจอสิ่งที่ไม่ดีซึ่งกลับมาแล้วขาดวินัยอีกต่างหากล่าสุดบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อถึงกรณีดังกล่าวแล้วว่าบุรีรัมย์ไม่ได้ส่งผู้เล่นมาให้กับทีมชาติชุดเล็กจะเป็นต้นแบบให้กับสโมสรอื่นๆทำตามหรือไม่สำหรับทีมชาติชุดเล็กทุกชุดตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีลงไปไม่มีกฎจากทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าคุ้มครองอยู่แล้วดังนั้นเป็นสิทธิ์ของสโมสรอย่างเต็มที่ ที่ว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยนักเตะมาร่วมทีมชาติได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่สมาคมทำได้ก็คือทำตามกฎเท่านั้นส่วนระบบทีมชาติหลังจากนี้จะดีหรือไม่ดีมันไม่ได้อยู่ที่สมาคมเพียงอย่างเดียวมันอยู่ที่สโมสรว่าจะให้ความร่วมมือได้มากแค่ไหน เพราะสุดท้ายแล้วทางสโมสรตัดสินใจว่าจะไม่ปล่อยนักเตะมาร่วมทีมชาติก็คงต้องทำตามขั้นตอนนั้นไป ทั้งนี้สหพันธ์ลูกหนังไทยนะครับเพิ่งประกาศออกกฎระเบียบโดยนักฟุตบอลและทีมงานสตาฟโค้ชจะต้องปฏิบัติตามกฎเหล็ก สิบ ข้อโดยประกอบไปด้วย หนึ่ง ทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในทุกกิจกรรมของทีม สอง เคารพเกียรติทีมงานทุกคนรวมถึงเจ้าหน้าที่ของแคมป์เก็บตัว สาม แต่งกายเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลาในแคมป์ฝึกซ้อมประชุมทีมทานอาหาร สี่ ต้องตรงต่อเวลาในทุกกิจกรรมของทีม ห้า ห้ามใช้โทรศัพท์ในกิจกรรมของทีมสามารถใช้ได้แค่ในห้องพักขณะพัก หก ผู้เล่นต้องรายงานอาการบาดเจ็บและป่วยให้ทีมแพทย์นักกายภาพหลังการซ้อมทุกมื้อกฎสำคัญหากละเมิดจะส่งกลับในทันที เจ็ด ห้ามออกนอกแคมป์เก็บตัวโดยไม่มีเหตุจำเป็นหรือไม่ได้แจ้งทีมงาน แปด สั่งห้ามอาหารจากภายนอกหรือทานอาหารที่ไม่ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ เก้า ห้ามมีสิ่งเสพติดมึนเมาทุกชนิดและ สิบ ห้ามทะเลาะวิวาทนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม
One, two, three, four.